เขาก็แปลกไปอะไรเงี้ยคือเขาก็จะเรียกหอมตลอดเวลาแล้วก็บอกรักบอกรักบอกว่า เขารักนะรักนะอะไรเงี้ย แล้วก็ เรียกหอมตลอดเวลาแล้วเขาก็ ทำอย่างเงี้ยอยู่ 2-3 วันแล้วเขาก็บอกว่าเขาเหนื่อยมากเลย พี่ก็เลยคิดว่าเขาเหนื่อยจากแผล นึกว่าเขาเหนื่อยจาก เข้าโรงพยาบาลล่าสุดเนาะ ที่ไปให้น้ำเกลือนึกว่าเขาเพลีย พี่ก็บอกให้เขานอนเหนื่อยก็พัก เรารักเขานะ รักแบบเราทำให้เขาได้ทุกอย่าง พอวันที่มันทรมานมากๆอ่ะเราก็รู้ว่าเขายังห่วงเราอยู่ พี่ก็ต้องเป็นคนบอกเขาว่า พี่ไหวพอหลังๆพอพี่บอกเขาพอพี่ออกสื่อบ่อยว่าพี่ไหว พี่ทำได้อะไรเงี้ย ไม่ต้องห่วงเขาก็คงหมดห่วง คนที่ฟังอยู่อโหสิกรรมให้พี่เมฆเนาะ